ครับ
ตาย
กอเอ๋ยกอ
ตา
ไก่ หน้าต่อไป อันนี้เลยครับ
ย ตายหนาว
ขอไข่ในเล้า
หนาว
อันนี้แหละครับ
โถ เหลา
ขอขวดของเรา
ไปหนา
ขอควายเข้านา
เรานะขอโทษค่ะ
ขอคนขึงขัง คออะไรลูก คอระฆัง ข้าง ฝา ต่อไปเลยครับ งออะไรลูก งองูใจ
จ้า
กา ต่อไปแล้วครับ จอจานใช้ จานใช้ดี ต่อไปครับ อันนี้อะไร
ตีตีแ
ชอชิงตีดัง เอามือออกครับมือออก อันนี้นะครับ อันนี้ทออะไรลูก อะไรครับ ทอช้างวิ่ง หนี อันนี้อะไรลูก ทอโซ่ล่ามที ต่อไปชอกระเชอ คู่ กัน ต่อไปครับ นี่นะครับน้องเก้า น้องเก้าครับนี่อะไรครับ
อันนี้
ยอหญิงทำไมครับโสภาดอชดา
ยา
สวม
ขา
สวมพัน ตอประตัก หุน หัน นี่อะไรครับ
กระต่ายอยู่
ทอฐานเข้ามารอง
ไปอยู่
ต่อไปนี้อะไรครับเดี๋ยวหน้าต่อไปครับ อันนี้นะครับ
หนาขาว
ทอมันโทหน้าขาว
หนาขาว เท้าโย
ทอพุเท่าเดินย่อง
เนโม
นอนเนนไม่มอง
เจโม
แล้วเด็กต้องนิมนต์
เต่า ตู
ต่อเต่าหลังตุง
ตัวทูโถ
ทอถุงแบกข
แม่โถ
น
หาโถ
ทอทหารอดทน
โถลม
ทอธงคนนิยม
งูไผ่
นอหนูขวักไขว่
งูไผ่ไม้ไม้ถม
บอใบไม้ทับถม
ไม้ ถม ปะป๋าตุ่ม
ปะปาตากลม
ปะป๋า ตุ่ม
อันนี้อะไรครับมาดูดีๆแล้วอันนี้อะไรครับ
เพื่อ
ผึ้งทำรัง อันนี้อะไรครับ
ปะพา
ฝาฝาทน ทาน อันนี้นะครับ
ปะพาตา
พพานวางตั้ง อันนี้อะไรเอ่ย
อาตา
ฟันสะอาดจัง พอฟันสะอาดจัง
พา
นี่ครับน้องเก้า
เขาไป
อ๋อพอสำเภากลางใบ
มามา คะ
มาม้าคึกคัก
ลา ใหญ่
โอ้ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือ พาย
ไป
ไป อันนี้อะไรครับ อันนี้อะไร ลอลิง ลอลิงอะไรลูกลอลิงตาย
ตาย
ลาว
แล้ว เวลา
วอแหวนลงยา
โอ้
ศาลาเงียบ เหงา อันนี้อะไรครับน้องก้าวนี่จำได้ไหมนี่ อ้าวอันนี้อะไรครับ สอฤาษีทำไม สอฤาษีทำไมลูก
ที่
หนวด
ยา
ยาว นี่อะไร
โน
สอเสือดาวคะนอง หอหีบทำไมใส่
หา
ผ้า รอจุฬาท่าพระ
โ
ของ อันนี้นะครับ
อะโน
อ๋ออ่างเนืองนอง
หูตาโต
ฮอนกฮูกตาโตเย้จบแล้ว